นี่พี่น้อง อ่ะ กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้พบค่อยอีก มื้อนี้ ค่อยสิพาทุกคน มาหาดักกระแตพี่น้องเอ้ย กระแลบสองลางอีกคือเก่าแต่ว่าเหยื่อละ เหยื่อมะกล้วยแล้วก็มากลองกอง ไปลองเบิ่งว่า ระหว่างมะกล้วยกับลองกองกระแตมันสิ มักกินตัวใด มักกิน ตัวใดสิถึกนะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อย ระหว่างลองกองกับมะกล้วย ได้สิได้ ไปไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาไส้ หาไส้แถวป่าไผ่เลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงกระแตฮ้องจะแลกจะแลกจะแลกอยู่ โอ้ แล่แต่ตวดไปพี่น้องเอ้ยกระแต ใส่แถวป่าไผ่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เห็นน้องกระแตแล่นไปพี่น้องเอ้ย ระหว่าง มะกล้วยกับลองกองเนาะ ตัวใดสิได้พี่น้องเอ้ย ลางที่หนึ่งเนาะใส่ลองกองพี่น้องเอ้ย นี่ วิธีวิธีใส่พี่น้อง เสียบลองกอง เสียบมากลองกอง นี่ ระวัง ให้พี่น้องระวัง ยานมันทับมือเนาะอันตรายนะทับมือ นี่ มันแข็ง ทับมือเจ็บ ตอนนี้พี่น้องเลย นั่นแหละ แล้วก็หาตำแหน่งเนาะวางไว้ แบบนี้พี่น้องเลย เสือกมัดไว้เนาะ มัดสะเขือใส่ไม้อย่างก็ได้ อย่างที่หนึ่งเนาะ ใส่ลงกอง เบื้องหลังที่สองใส่มะกล้วยพี่น้องเอ้ย หลังที่สองละค่อยสี ค้างไว้นี่พี่น้องใส่มะกล้วย เสียบมะกล้วยเนาะประมาณนี้พี่น้อง นะ นั่นแหละ อ่างคือเก้า ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มัดไว้แถวไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว มาลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนบัดยามว่า ระหว่างมะกล้วยกับหมากลองกอง อันใดสิถึก สิได้กระเตเนาะ เดี๋ยว ตัดคลิปไว้ซำนี้ บัดยามยังมาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาลุ้นน้ำค่อย ใส่ไว้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แกล็บเนี่ย ไปเบิ่งก่อน ระหว่าง ลองกองกับมะกล้วยเนาะ จะได้สิมาน โอ้โห พี่น้องคือสีแปลกๆ สีแปลกๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห มากลองกองทึกพี่น้องเลย ทึกลองกองย่างตายนี่ ยังดีอยู่พี่น้องเลย บ่เห็นเลยลองกองก็ไปทางใด ทึกแล้วทึกแล้ว ทึกไวขนาดพี่น้องเลย ยังดีอยู่ มันอยู่ไกลขนำพี่น้องเอ้ยใส่แล้ว ได้ยินเสียงฮ้องจี๊กจี๊กเลย ก็เลยเข้ามาแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย ฮ้องจี๊กเข้ามาเบิ่ง น้องเอ้ย ยังตายพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังมีอีก สองโต พี่น้องเอ้ยแล่นไป ค่อยเข้ามากันนี่ ใส่มะกล้วยยังบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะกล้วย ลองกองอะ ลองกองใส่ดอนนั้นเนาะ สงสัยมัน มาทางนั้นละ พบมักลองกองนั้นก่อนละ กิน ถึกตัวนั้นก่อนเนาะมันยังบ่ทันมาทางนี้ โอ้มานๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ยังบ่ตายเนาะ กำลังสิตายแล้ว ส่งส่งล่างได้ตัวหนึ่งเนาะ